ความแค้นในวันนั้นเราต้องมาชำระสะสางในวันนี้นะครับลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่หายแล้วมันก็จะตีเราไม่โดนนะแตกนะครับ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาไปเที่ยวดัน Toy Factory กันนะครับผมซึ่งเป็นดัน140นะฮะของข้างในเนี่ยมีหลายๆอันที่ขายได้ราคาค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะคือดัน Toy Factory เนี่ยเป็นดันที่เข้าได้ตอนเลเวล140นะฮะแล้วข้างในดันนั้นน่ะเมื่อจบดันแล้วนะครับผมมันจะมีให้ตีกล่องนะครับผมซึ่งกล่องเนี่ยมันจะได้พวก Bloody Coin นะครับเอาไปทำพวกดาบร่มหรือว่าตัว Evil Spirit Gloves ได้หรือว่าจะเป็นพวกซีรีนอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะฮะแล้วในดันนั้นนะครับผมมันจะมีการหลายๆใบมากที่ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะครับผมตัวอย่างการ์ดที่ขายแพงๆนะผมอย่างเช่น Evil Deviling Box นะครับมีความสามารถในการเมื่อโจมตีทางเวทมนต์นะครับผมมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด curse ได้นะฮะซึ่งโอกาสในการติด curse เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ Shadow Chaser เนี่ยนิยมเอาไปใส่อาวุธกันนะครับผมเรียกได้ว่าควรมีใบนี้เลยนะครับใบหนึ่งเนี่ยเกือบ 20M ได้เลยนะสำหรับ Evil Deviling Box อันนี้นะครับอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ Vicious Cookie นะครับผมมีความสามารถในการเพิ่ม Attack 1% M Attack 1% แล้วก็ลด Max HP 2% และทุกๆ 2 อัปเกรดของรองเท้านะครับจะเพิ่ม Attack อีก 1% M Attack อีก 1% แล้วก็ลด Max HP อีก 2% นะครับหมายความว่าถ้าสมมุติเอาการ์ดเนี้ยไปใส่กับรองเท้าบวก10 อย่างนี้นะครับผมเราจะได้ Attack เพิ่มขึ้นมา 6% นะครับแต่ Max HP เนี่ยจะลบไปถึง 12% นะครับผมก็เหมาะกับสายบ้าพลังนะฮะเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่ขายได้ราคาดีมากผมหลาย M มากนะฮะส่วนอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ Dancing Marionette นะฮะมีความสามารถในการเพิ่ม FPD 10% แต่ Attack ลบ3เปอร์นะฮะอันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการ FPD สูงๆนะครับผมเช่น Shadow Chase อย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะใบนี้ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะฮะและสุดท้ายนะครับผมการ์ดบอส MVP ประจำดันของเราไม่พูดไม่ได้นะผมก็คือเซรินคิมินั่นเองนะครับมีความสามารถในการเพิ่ม M Attack 10% นะครับและมีโอกาสไล่ Critical Wound นะครับผมใส่ศัตรูนะฮะค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับผมเป็นการที่เพิ่ม M Attack ค่อนข้างเยอะนะฮะและนอกจากพวกการ์ดนะครับผมเราสามารถเอาเหรียญ Bloody Coin เนี่ยไปแลกของได้ด้วยนะครับเช่นดอกกุหลาบ Rush Rose นะฮะหรือว่าจะเป็นดาบร่ม old parasol เนี่ยก็แลกจากดันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าดันกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการไปดัน Horror Toy Factory นะครับผมก็คือวาร์ปไปอดิบาลันนะฮะหรือว่านากานั่นเองปุ๊บโอเคเมื่อวาร์ปมานากานะครับก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับจะเจอกับซานต้านะครับผม Horror Toy Factory เนี่ยอยู่ที่เมืองลูตี้ครับผมเมืองหิมะก็คุยกับซานต้านะครับเรียกว่าไปลูตี้โอเคจากนั้นก็ขึ้นไปที่จุดแดงๆด้านบนเลยเพื่อเข้าเมืองลูตี้กันนะครับ เมื่อมาถึงเมืองลูตี้นะครับให้ไปที่มุมขวาบนสุดนะฮะตำแหน่งทางเข้าดันเนี่ยจะอยู่ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับมันจะมี NPC อยู่4ตัวด้วยกันนะครับผมตัวบนคือตัวเปิดดันนะฮะส่วนคนนี้นะครับผมบิลลี่นะฮะจะเป็นคนแลกเหรียญนะครับผมโดยรายการแลกเหรียญเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับผมหลักๆที่น่าสนใจก็จะมีพวก500เหรียญได้แลก Rush Rose นะครับหรือว่า 1,000 เหรียญได้แลกดาบร่มนะฮะ ใครที่จะแลกพวกดาบร่มไปขายหรือว่าเอา Rush Rose ไปขายเนี่ยก็แลกได้ที่คนที่ชื่อบิลลี่คนนี้นะครับส่วนคนที่ชื่อเชนนะครับผมจะเป็นคนทำตัว Evil Spirit Glove นะครับผมทำเซรีนนะฮะก็สามารถมาทำได้ที่คนนี้เลยนะครับส่วนตัวกลางนะครับผมตัวกลางเนี่ยจะเป็นตัวทำ Enchant นะครับเราสามารถเอาพวก Rush Rose เอาเซรีนหรือว่าเอาตัวดาบร่มเนี่ยมา enchant กับคนนี้ได้ครับผมคุณลุงเบรดเนี่ยนะครับในการ off นะครับผมถ้าเป็นเซรีนกับตัวดาบร่มเนี่ยสามารถ off 100% นะผมก็จะสุ่ม off ไปนะครับแต่ส่วนที่เป็น Evil Spirit Glove อะไรพวกนี้มันจะสามารถ off แล้วก็มีโอกาสแตกได้นะครับถ้าแตกปุ๊บไอเทมจะหายนะฮะขั้นต่อมานะครับผมในการเตรียมตัวเข้าดันนะครับผมอย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คือนี่ฮะเสื้อธาตุมืดนะครับผมเสื้อใส่การ์ดบาโทลี่นั่นเองนะครับเอาไว้ป้องกัน skill ธาตุมืดต่างๆนะครับในดันเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะต่อมาคือถ้าจะตีบอสต้องเตรียมค่าฮิตด้วยนะครับ ค่าฮิตที่แนะนำเลยก็คือ520นะครับเพราะเดี๋ยวผมกด buff ไปให้มันเกิน520ไปนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าฮิตไม่ถึง520เราจะตีบอสไม่โดนนะครับบอสใช้ฟรีค่อนข้างสูงมากนะครับในการเข้าดันนะครับผมก็ต้องสร้างตี้ขึ้นมาก่อนครับผม1คนก็เข้าได้นะฮะสร้างตี้แล้ว1คนปุ๊บคุยกับ เจ็ตนะครับผมนี่แล้วก็เรียกว่าเข้าสู่ Horror Toy Factory นะครับก็จะรอคิวนิดนึงแล้วก็เข้าดันไปนะครับโอเคเข้าดันมานะครับผมก็คุยกับตัวนี้นะฮะคุยกับเขานะครับผมเลือกฟังเรื่องราวของเธอนะฮะ ปุ๊บเขาก็จะเล่าเรื่องนะครับ ก็รอมันเล่าเรื่องไปนะครับ ตรงส่วนที่1นะครับผมห้องที่1เนี่ยจะเป็นการไล่ฆ่า monster นะฮะก็คือฆ่าไปจนกว่ามันจะประกาศขึ้นบนหัวว่าเอ้ยผ่านไปห้องถัดไปได้แล้วนะครับผมซึ่งมันจะมีพิเศษอยู่นิดนึงก็คือเราต้องแปลงร่างด้วยเดี๋ยวคุยกันเสร็จสักพักเนี่ยมันจะมีกล่องโผล่ขึ้นมาให้เราคุยปุ๊บเพื่อแปลงร่างเป็น คุกกี้เอ็กมัดนะครับแล้วก็ทำการไล่ฆ่ามอนนะครับผมตรงนี้แหละฮะโอ้โหช่วงกอบโกยนะครับผมได้การ์ดมันนี่รวยเลยนะฮะ10 กว่า M หลังจากคุยเสร็จนะครับผมก็จะมีกล่องของขวัญโผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็กดคุยปุ๊บเราจะแปลงร่างเป็นคุกกี้เอ็กซ์มัดนะครับผมต้องคอยดูเวลาด้วยนะว่าเวลามันจะมีอยู่แค่3นาทีนะครับผมถ้าเราหลุดจากการแปลงร่างปุ๊บมันจะมีทหารโผล่มาเต็มเลยนะฮะดังนั้นก็เช็คเวลาดีๆนะครับผมนี่ครับผม Evil Dwelling Box นะครับไปก็ทำการไล่ฆ่านะครับผมนี่แหละแล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับผมใครมี skill หมู่ก็สบายหน่อยนะฮะ จิ้มไปลากมาลากมานะครับมันเป็นแบบลุมนะฮะก็ลากมาสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยๆลากมาเคลียร์ก็ได้นะครับนี่อันนี้คือโดน Chaos นะครับผมสลับซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ นี่แหละปวดหัวจัดๆนะครับผม เดินขึ้นหน้าขึ้นหลังนะครับ ก็เอา green herb สักนิดก็ดีนะครับผมกันมึนนะฮะตีไปตีไปนะครับ Witched Cookie Evil Deviling Box นะฮะการ์ด drop มาก็เป็น 10M นะครับตรงกล่องเนี่ยกล่องมันจะมีอยู่3มุมนะครับผมมุมขวามุมซ้ายตรงกลางตรงนี้แล้วก็มุมล่างซ้ายนะครับดันนี้มีเวลา1ชั่วโมงนะครับผมถ้าใครจะเข้ามาฟาร์มการ์ดอย่างเงี้ยก็ กะเวลาดูดีๆนะครับผมอย่ามัวแต่ฟาร์มเพลินนะฮะอันนี้พอเวลาร่างเรากลายไม่กลายเป็นคุกกี้เนี่ยมันจะมีตัวพวกนี้ครับผม Toy Factory Guard โผล่มานะครับผมตีค่อนข้างแรงนะฮะโอเคเมื่อมันประกาศขึ้นมาว่าทุกคนหายไปไหนหมดนะผมพวกเจ้ากล้าดียังไงนะผมทำให้คนหายตัวไปในโรงงานเนี่ยก็ให้ทำการเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ฮะเดินขึ้นมาด้านบนเลยนะครับเราจะขึ้นไปตรง ใกล้ๆกับทางเข้านะครับเนี่ยจะขึ้นมาตรงลานด้านนี้นะครับ เมื่อมันมีขึ้นประกาศเมื่อกี้นะครับผมก็กดคุยกับตรงนี้นะฮะ ปุ๊บเมื่อกดคุยนะครับผมให้แปลงร่างอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับผมเราจะแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญนะครับและเดินออกไปทางด้านขวาครับเดินมาเลยเดินมาเลยนะครับนี่ครับเดินกระดึบกระดึบมาอย่าลืมดูด้วยนะครับว่าเราแปลงร่างอยู่หรือเปล่านะครับไม่งั้นเดี๋ยววูบนะฮะคุยกับเจสจอห์นสันนะครับผมฟังแผนของเธอเมื่อจอห์นสันเล่าเรื่องเสร็จนะครับก็จะมีกล่องเกิดขึ้นมานะครับผมก็คุยกับกล่องเราจะแปลงร่างเป็นคุกกี้นะฮะจากนั้นนะครับผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับเราต้องไปคุยกับ NPC ทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะฮะนี่ครับผมตัวที่เราจะคุยก็คือ worker ตัวนี้นะฮะคุยกันไปนะผมมันจะมีอยู่ทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะครับก็คุยเสร็จปุ๊บเลือกข้อ2ครับแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องให้ฟังอีกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็หายไปนะครับผมมันก็จะบอกว่ามี9ตัวนะครับก็เดินไล่มาเลยฮะ ปึ๊บแบบนี้นะฮะวนทวนเข็มมานะครับคนที่8แล้วนะฮะเดินมาด้านล่างอีกนิดนึง3คนผ่านไปนี่คนหนึ่ง แล้วเดินออกขวามาหน่อยนึงนะครับ ปึ๊บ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  จะเจอตรงนี้คนหนึ่งนะฮะคุยกับเขานะครับแล้วก็เดินออกขวาไปนะครับ ปึ๊บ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 ตรงนี้จะมีคนหนึ่งนะฮะเนี่ยแหละตรงมุมขวาล่างเนี่ยจะมีประมาณ 2-3 คนนะฮะก็คุยไปนะครับ โอเคแล้วตรงนี้อีกหนึ่งนะฮะ คือมันจะเกิดที่เดิมๆแหละสมมุติผมคุยอันด้านบนสุดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็เกิดใหม่นะครับผมถ้าวนแบบหายังไงไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยวนกลับไปหาตัวเก่าก็ได้ที่มันเกิดใหม่นะฮะ นี่เหลืออีกแค่2ตัวนะครับก็เดินขึ้นมาด้านบนนิดนึง มันจะมีด้านบนนี้อีก1ตัวนะฮะปึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงด้านหน้านี้อีก1ตัวนะฮะตัวสุดท้ายแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมเมื่อเราคุยครบทุกตัว10ตัวแล้วไอ้พวกมอนในห้องนี้ทั้งหมดจะหายไปนะครับให้เราเดินขึ้นไปด้านบนครับเราจะกลับไปตรงรางด้านตรงกลางอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เดินเข้ามาปุ๊บ โอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงกลางเลย เดินเข้าไปช่องกลางนะฮะ เมื่อมาถึงด้านบนนะครับ คุยกับ Capture Santa นะครับตรงนี้นะฮะเราต้องหลุดจากการแปลงร่างก่อนนะครับก็รอไปอีก2นาทีแล้วกันนะฮะโอเคหลังจากเรากลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วนะครับก็คุยกับซานต้านะครับผมคุยกับซานต้าตัวล่างนะเรียกว่าแก้มัดเชือกนะครับ ตรงนี้นะครับผมซานต้าตัวปลอมเนี่ยมันจะจับซานต้าตัวจริงมัดไว้นะฮะแล้วพอเราไปแก้เชือกให้ซานต้าตัวปลอมก็จะหนีไปนะผมหน้าที่เราก็คือไปตามจับซานต้าตัวปลอมนั่นเองอันโตนิโอนะฮะก็ตรงนี้ลองมันคุยกันสักพักใหญ่ๆนะครับเมื่อซานต้าหายไปนะครับผมไปเราไปตามจับมันกันนะครับประตูห้องด้านซ้ายก็จะเปิดออกมานะครับผมเราก็ทำการออกไปล่าซานต้าซานต้ามันจะเกิดที่เดิมเสมอผมก็คือตรงขวาบนนะฮะแล้วก็เดินไปตามทางเลยนะครับปึ๊บแล้วก็เดินอ้อมมานิดนึงนะฮะ ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับผมขึ้นบันไดไปนะครับ เดินข้ามไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะซานต้าอยู่นี่ครับผมจ้วงครับผมจ้วงครับผมนี่ซานต้าจะเลือดแค่ทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะเราก็ทำการจ้วงเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินกลับไปที่เดิมนะครับผมรู้สึกซานต้าจะเป็นธาตุแสงด้วยนะครับเมื่อกี้เอาคิมสันธาตุแสงตีมิดกระจายแล้วผมต้องเปลี่ยนกาต้าแล้วเราก็เดินกลับไปที่ห้องเมื่อกี้นะครับโอเคเดินเข้ามานะครับผมจะไปที่ห้องทางด้านขวามือนะฮะตรงนี้เตรียมตัวสู้บอสได้เลยนะครับผมคิมคิมินะฮะข้อหลักสำคัญในการสู้บอสนะครับผมต้องระลึกไว้2อย่างนะฮะอย่างแรกคือบอสมันจะเกิดขึ้นมา2ตัวพร้อมกันเวลาฆ่าเวลาทำ damage เนี่ยต้องทำ damage 2ตัวพร้อมกันถ้าเลือดมันต่างกันเกิน 1% เมื่อไหร่มันจะ heal นะฮะดังนั้นทำ damage ต้องทำ damage คู่นะครับผมอย่าทำแบบยิงตัวนึงอีกตัวนึงปล่อยไว้อันนี้ไม่ได้ครับผมทำ damage ต้องทำ skill หมู่นะฮะ ข้อที่2คือเวลาบอสตัวทองผมอย่าไปตีมันเพราะถ้าตีมันมันจะสะท้อนกลับมาตายทั้งหน้าจอนะครับก็แตกแน่นอนนะผม 100% นะฮะคือถ้าเห็นตัวทองเมื่อไหร่อ่ะก็ให้หยุดตีนะครับผมแล้วถามว่ารู้ได้ไงมันจะตัวทองนะผมก็คือก่อนตัวทองอ่ะมันจะทำให้ SP เราหมดหลอดนะฮะซึ่งตรงนั้นนะครับผมนั่นแหละถ้ามัน SP เราหมดหลอดเมื่อไหร่ปุ๊บก็ให้หยุดนะครับผม ไปเตรียมตีบอสนะฮะอย่าลืมนะครับฮิต520เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้มันตีโดนนะฮะนี่ครับเดินมาทางด้านขวานะครับผมก็จะเจอกับ2คนนี้คุยกันอยู่นะครับ นี่ครับเดินไปใกล้ๆหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันก็เด้ง dialogue ขึ้นมานะผมจังหวะนี้นะผมเราไปยืนรอตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับฮิต530นะฮะปั๊มมาเต็มที่นะครับ530กดทุกอย่างที่มีนะฮะหวังว่าเราจะรอดนะครับนี่แหละครับคิมคิมิเริ่มเกี้ยวกาด ป๊าบนี่มันจะมี2ตัวเห็นไหมครับเอามันมาทั้งคู่นะฮะ อย่าให้มันหลุดนะครับผมจากนั้นก็ปั่นเลยครับผม สู้เขาทาเคชินะครับผมภาวนาว่าให้ไม่โดน Max Pain ตายแล้วกันนะฮะถ้ามันตัวเหลืองเมื่อไหร่ก็นั่นแหละหยุดตีนะฮะตีเข้าไปตีเข้าไปนะครับเลือดเยอะหน่อยนะครับผมคือเวลาตีตีทั้งคู่อย่างนี้ครับผมอย่าตีทีละตัวตีทีละตัวมันฮิวสวนนะฮะปั่นปั่นปั่นไปนะครับนานหน่อยนานหน่อยบอสเลือดเยอะครับผมบอสเลือดเยอะนี่เห็นปะเมื่อกี้มันคือ skill ที่ทำให้เรากระเด้งนะฮะก็ถ้ามันยืนชิดกำแพงอยู่แล้วมันกระเด้งไปไหนไม่ได้นะผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะเราจะต้องรอดออกไปจาก เงื้อมมือคิมคิมิให้ได้อันนี้คือบวก15 2ม้าขาวแล้วนะฮะยังปั่นได้แค่ 20,000 นะฮะนี่เห็นปะมันมีโซแดงด้วยนะฮะปั่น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 ไปแล้วก็ระวังตัวบอส power up ด้วยนะพอเลือดน้อยๆมากๆบอสมันจะตัวแดงนะผม ก็กด hallucination walk รอได้เลยนะฮะนี่ก็ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนนะฮะปึ๊บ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 ปั่นปั่นปั่นไปดูฮะใกล้ตายแล้วครับผมใกล้ตายแล้วนะฮะ น้ำตาจะไหลความแค้นในวันนั้นเราต้องมาชำระสะสางในวันนี้นะครับลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่หายตอนนี้โดน stone นะฮะ แล้วมันก็จะตีเราไม่โดนนะแตกนะครับ <laughs> แตกเฉยโดน stone curse นะครับ จริงๆน่าจะต้องใส่เป็นเสื้อ Evil Do It นะครับผมเพื่อให้มันหลบได้นะฮะนี่เสื้อเดสเสื้อเดสเพราะมันมี stone curse นะผมลืม stone curse ไปเลยนะฮะปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป นี่ฮะตัวเหลืองๆอย่างนี้นะครับผมอยู่เฉยๆนะฮะ อย่าให้มันทำอะไรนะผมอย่าไปทำอะไรมันด้วยนะครับยืนทนมันตีหน่อยนะฮะ นี่ครับผมเหลืองเลยนะครับผมรอให้มันหายเหลืองกันทั้งคู่ก่อนนะครับ ตัวเหลืองอย่าไปสู้นะครับสะท้อนแม็กเพนทีนี้แตกเลยนะฮะโอเคกลับมาสู่วิถีเดิมแล้วนะครับตรงนี้ก็ปั่นสู้ไปนะครับ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนะฮะนี่แหละจะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่ายากก็ยากแหละแต่ถ้าเตรียมของมาดียังไงก็ง่ายครับผมก็เมื่อกี้ใส่เสื้อผิดไปหน่อยนึง <laughs> ต้องใส่เสื้อ undead นะฮะเสื้อมืดมันไม่กัน stone นะครับผมต้องใส่ undead กัน stone นะฮะนี่เหลืองแล้วนะครับรอนะครับ แหมนี่แหละฮะเตรียมตัวมาดีนะฮะชีวิตไม่วุ่นวายนะครับอย่าไปเคาะมันชนะโอเคขาวแล้วตีต่อได้นะฮะ ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วนะครับผม บอส power up แล้วไม่ทันแล้วนะครับ
แต่ถ้าเตรียมของมาดียังไงก็ง่ายครับผม
บอสมัน power up แล้วนะฮะกดฮารูไม่ทันนะฮะเนี่ยพอบอส power up ปุ๊บเนี่ยเราต้องปั๊มสู้แล้วจังหวะนี้นะฮะตายไหมลูกตายเถอะนี่แหละครับบอส power up นี่คือทำได้แค่ปั๊มสู้จริงๆนะฮะปัดปัดปึ๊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 ดแล้วมันก็ตัวเหลืองอีกรอบหนึ่งนะฮะรอมันหน่อยนะฮะ แหมบอสมันค่อนข้างดันทุลังนะผมยังไม่เจียมตัว ยังไม่ยอมตายอีกใช่ไหม ดื้อเหรอดื้อเหรอฮะดื้อใช่ไหมดื้อใช่ไหมเอาไปอีก หมุนแบบล้อยี่ มันตัวแดงอีกแล้ว <laughs> มันตัวแดงอีกแล้ว เปลืองปั๊มอีกแล้วนะฮะ นี่แหละดอกลงดอกเหลืองนี่เตรียมมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะฮะลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปียังไม่สาย เอ็งต้องตายคิมคิมิเนี่ยแล้วมันก็ขยันตัวเหลืองด้วยนะฮะโอ้โหดีจริงๆเลยน่ารักสุดๆนิสัยนิสัย <laughs> นิสัยจริงๆเลยแม่งตัวเหลืองเสร็จแล้วแม่งตัวแดงด้วยนะครับโอ้ฆ่าอย่างยากเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยปั๊มเริ่มจะหมด ตายสักทีหนึ่งนะครับ โอ้ก็จะตายนะฮะ นี่แหละครับผม กว่าเราจะรอดพ้นคิมคิมิมาได้นะฮะตายแล้วตายอีกนะฮะนั่นแหละก็ต้องเตรียมตัวอย่างนี้แหละครับผมคือช่วง power up ยังไงก็ต้องปั๊มสู้นะครับมันจะเปลืองตรงปั๊มสู้นั่นแหละนะครับถ้าตีแรงหน่อยก็ง่ายหน่อยนะครับผมแต่ถ้าตีช้าๆตีเบาๆแบบผมนี่ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะก็จะล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้หน่อย หลังจากฆ่าบอสเสร็จก็เดินมาที่ห้องตรงมุมล่างซ้ายนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะมีกล่อง10กล่องนะไม่รู้ว่ากดการมันช่วยได้หรือเปล่าแต่กดไปเถอะเป็นคุณค่าทางจิตใจนะฮะกริ๊งก็เป็นเหรียญนะครับผมปึ๊บ ได้เป็น กดมา2กล่องแล้ว3กล่องมีไหมมีอย่างอื่นบ้างไหม มีโอพีเพิลโอการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีโอโบบ็อก เฮ้ยมีดาบว่ะเฮ้ยดาบ โอพาราซอลวะเนี่ยแป๊บหนึ่งไม่มีตัวส่องนะฮะเดี๋ยวจะกลับไปส่องที่เมืองว่ะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายนะครับผมก็เป็นอันนี้นะฮะ แล้วส่วนกล่องอื่นเนี่ย ก็กดไปนะครับผมปุ๊บ โอเคก็ได้ Buddy Coin ทั้งหมด55เหรียญนะฮะแล้วก็คุยตรงนี้เพื่อออกนะครับปึ๊บแล้วก็จะมาออกตรงนี้แล้วก็กดทำลายดันด้วยนะฮะก็เป็นอันจบดันของเราแล้วนะครับก็เนี่ย Buddy Coin เนี่ยก็สามารถตั้งร้านขายแบบนี้ก็ได้ครับผมก็ถ้ารับซื้อก็อันละ 4,000 กว่าถ้าขายก็ 5,000 นิดๆนะฮะได้ Magic Card Album นะครับกดปั๊บ Vagabond Wolf นะฮะมาน้อยเหงาเหงานะฮะอย่าง Curse My Box เนี่ยก็มีโอกาสเปิดได้ Rush Rose หรือว่าอาจจะเป็นพวกโอการ์ดอัลบั้มอะไรพวกนี้ได้นะฮะก็ลองกดดูครับผมปุ๊บก็จะเป็น buddy page อะไรพวกนี้นะผมมันสุ่มออกมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ดาบที่ได้มาเนี่ยมันใช่ดาบล่มหรือเปล่านะครับถ้าได้ดาบล่มเนี่ยก็โอเคนะ คุ้มไหมเนี่ยกับเปอร์เซ็นต์ที่เสียไปเนี่ยไม่เป็นไรนะผม เพื่อคนดูจะได้ดูอย่างเมามันนะฮะโอเคได้เป็นดาบร่มมา1อันนะครับก็เนี่ยแหละมีโอกาสได้ดาบร่มจากกล่องด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้จากกล่องก็เอาเหรียญไปแลกนะฮะโอเคดัน Horror Toy Factory เนี่ยก็สามารถลงได้วันละ1ครั้งนะครับก็หนักสุดก็ต้องสู้บอสนั่นแหละนะครับหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยไม่อยากสู้บอสไม่อยากเปลืองปั๊มนะครับผมลงไปแค่เคลียร์มอนก็ได้นะฆ่ามอนตามทางอะไรเงี้ยไปหาการ์ดเอาก็ได้นะครับการ์ดใบหนึ่งเนี่ยก็เป็น 10M อยู่นะฮะก็เลือกเอาละกันว่าอยากสดบอสนะผมลุ้นการ์ดบอสแล้วก็เอาของท้ายดันหรือว่าจะเอาแค่การ์ดระหว่างทางก็พอนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ